เฮ้ได้เวลาไปผจญภัยกันแล้วเลยนะ อ๋อ ร้านอาหารนี้สำหรับคนที่มีคู่เท่านั้นรูมี่จิโนเชิญเลยนะครับ อ๋อตื่นเต้นจังเลยเชิญเลยครับ Enjoy ฮะ เย้ สวัสดีค่ะช่วยเช็คหน่อย <laughs> อ๋อ <laughs> อยากจะกินของอร่อยจังเลยเชิญเลยครับเชิญเลยขอบคุณนะคะ เย้ขอบคุณนะครับ <laughs> ตายฉันแล้วโอ้โทษที อุ้ยเธอเข้าไปไม่ได้หรอกนะอะไรกันเนอะโถยตายสิโทษทีไม่ปะโถยพลาดของอร่อยจนได้อะเฮ้ยทำไงดีล่ะทีนี้ให้ตายสิ นี่มิล่าหวัดดีอยากไปด้วยกันมาจริงเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้เธอก็แล้วกันนะไปเถอะ โอเคได้เลย เอาไปทำผมดีกว่านะ จำไว้นะมิล่าเธอน่ะสวยอยู่แล้วล่ะ <laughs> พูดแล้วก็เขิน งั้นมาเริ่มเลย ไม่ฉันไม่ชอบเลยแบบนี้เป็นอมวยหรือไงไม่เอา เฮ้ย มันก็สวยแต่ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่แน่ใจฮะ อุ๊ย ก็ดีละมั้งไม่เอาอ่ะ ไม่ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ ให้ดู ก็ดูดีฮะ สีนี้เหรอฉันว่าขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยใส่ไฮไลท์แล้วดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ ฮะ โอเค เฮ้ยมาเล่นเกมกันมา อ้าวเจอแล้ว ไม่อ่ะ โอ้ใช่แล้ว ได้ของดี ฮะไม่ละขอบใจมากเลยนะทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็ไปแต่งหน้ากันเลย อ๋อก็ดูดีนี่นา โอ้เลิศสุดๆเลยล่ะ งั้นต่อไป อันนี้เหรอ ก็ดูดีฮะไม่ละไม่ อ้าวทะเลสวยลมโชยก็ดีนะแต่ไม่ละ อันนี้เหรอ ดูเข้าท่านะ โอเค ฉันขออันนี้แล้วกันอ๋อสุดยอดไปเลยนะเนี่ยชอบจังเลยฉันเอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ยใครอยู่ข้างในกันนะ แล้วรูปถ่ายอันไหนที่อยู่ในลูกโป่ง ข้อหนึ่งเหรอ ดีจังเลย เอาล่ะได้เวลาไปแต่งตัวกันแล้วไหนดูซิว่าเราจะมีอะไรบ้าง โอ้มันดูธรรมดาเกินไป เฮ้ยดูดีนะ แต่ไม่ โอ้ชุดยีนส์ก็สวยนะแต่วันนี้ไม่เอา ว้าว ดูเป็นแบดเกิร์ลสุดๆเลย ใช่แล้วแบบนี้แหละ ถูกใจฉันจริงๆเลย เอ๊ะใช้อะไรบ้างกันนะ มะนาวหรือเปล่า ใช่ ถูกต้องแล้ว ต่อไปมา accessory กันเลย โอ้โหโอ้โหดูดีชะมัดเลยอะ เฮ้ยแบบนี้ก็ดูดีนะเข้าท่าสุดๆเลย หมวกเหรอ โอเค ฉันว่าครั้งนี้ฉันสวยกว่าคนอื่นแน่ๆรอยสักเหรอ ใช่ขอเป็นสติ๊กเกอร์ถูกันแล้วกันแต่ว่าอันนี้ไม่เอานะ ว้าวดูดีชะมัดเลยสุดยอดฮะ อ๋อนี่ฉันหรือเปล่าฉันดูเปลี่ยนไปเยอะเลย เฮ้ยสวัสดีทุกคนมาแต่งตัวกันเลย เสื้อนี้มันไม่เข้ากับเราแฮะทำไงดีเนี่ยถ้าอย่างนั้นช่วยหน่อยได้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นไปช้อปปิ้งกัน เฮ้ยทุกคนถ้างั้นมาทำผมกันก่อนเลย ขอดูหน่อยนะ ไม่อะ ต่อไปเลย ฮะอะไรกันล่ะเนี่ยแปลกตาชะมัด เย้ยนี่มันสนามหญ้าหรือไงไม่เอาอะ โอ้ใช่ชอบสุดๆเลย โอ้โหทรงผมเนี่ยดูดีมากๆเลยฮะ ทุกคนจุดไหนที่ไม่เหมือนกันลองดูหน่อยสิ ผ้าพันคอ โซ่แว่นตาแล้วก็ตรงนี้ใช่เก่งมากเลย เอาละได้เวลามาแปลงโฉมกันแล้วโอเคเพื่อนๆพร้อมแล้วใช่ไหมะ <laughs> Bonjour ฉันไม่ใช่หนุ่มฝรั่งเศสซะหน่อย เออไม่ละฉันไม่ชอบแบบเนี้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ดูดีแฮะ แต่ไม่เอาดีกว่า ว้าวดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> ฉันชอบแบบนี้ งั้นขอชุดนี้เลยแล้วกัน <laughs> ว้าวดูเท่สุดๆไปเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะทุกคน เอ๊ะเราจะพามิร่าไปกินข้าวที่ไหนดี ไม่สนามกีฬาไม่ อันนี้ไม่เอาอ่ะ แงอยู่แล้วร้านอาหารถูกต้องเลยทุกคน ถ้างั้นขอใส่อ c เซสซอรี่หน่อย ฮะ มาได้ไงเนี่ยไม่เอาอ่ะ โอ้ แบบนี้เหรอ ไม่เอาอ่ะ ฮะ อ๋อมอนฮุบ โอเคเลย ใส่แว่นตาสีเขียว ไม่ละ <laughs> วู้ ดูเท่มากเลย ขอแล้วกัน ฉันว่าแบบนี้ก็หล่อแล้วนะ แค่นี้แล้วกันนะ เฮ้ยทุกคนขอรอยสักหน่อย แบบนี้จะดีหรือเปล่า โอเค แล้วก็อีกแขนหนึ่งขอครึ่งเดียวก็พอ ว้าว เจ๋งสุดๆไปเลยเพื่อนๆ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเลยเฮ้ยหวัดดี <laughs> เธอมาแล้วเหรอ เอ้ยขอตรวจหน่อย ว้าวสุดยอดเลยเชิญเข้ามาเลยครับ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ อร่อยชะมัดเลยสปาเกตตี้เนี่ย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะแอบบี้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆ